สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอเจนท์พิมพ์ Agent Tour นะคะ ค่ะวันนี้เราจะไปโยนโบว์ลิ่งกันเนื่องจากว่าเนี่ยนั่งทำงานมาเบื่อๆก็เลยชวนพี่ๆและเพื่อนๆในทีมเนี่ยค่ะไปโยนโบว์ลิ่งกัน แต่ว่าต้องรอพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในทีมเดินเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ นี่นะคะ พี่ก็ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปโยนโบว์ลิ่งกันค่ะ ไปกันเลย
ไปเปลี่ยนรองเท้ากันเลย
60 60ใช่ไหม ที่โยนได้59หรือ61นี่ก็จะได้รางวัลพวก จะเป็นแมตช์หนังแมตช์โบว์ลิ่ง ราคาอะไรแบบนี้ ใช่ครับ
ระหว่างซ้อมนะคะ โยนโบบอม ทีมเราชนะชัวร์
ไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนเลย
ลงทางหามแล้วค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลย เราไปดูกันว่า จะโดนหรือเปล่า ไปไปไป
แล้วโดนอีกครั้งไหม
เราจะดูหน้าคนสไตร์นะครับ ไปเล ยสู้เขาทีมเรา สู้ไป โอ้ยล้มแน่เลยพี่ อีกนิดเดียวนะครับ โอ้โห ลงข้างทางไปแล้ว มาคนล้างคอก ค่ะเป็นการเล่นครั้งแรกที่ถือว่าดีเลยค่ะ เราได้ขีดด้วยอ่ะเพราะเราทำครบว้าวว้าว ได้แบบสวยๆปะ โยนโบลิ่งแบบนางงาม นางงามไม่ได้วะ ว้าว29นะคะ ตอนนี้พิมพ์นำคนอื่นเลยนะคะ เราดูเกมต่อไปกันเลย การเทรนกันนิดหน่อยนะคะ โยนถอยหลัง ขอให้โยนไปทางโน้น
ถอยหลังไปแล้วนะคะต้องมาเก็บ ถ่ายไม่ทันหมดเลย
เอ๊ะ strike ไปแล้วรู้สึกไงคะ ดีใจมากเลยค่ะ เล่นครั้งแรกจริงปะเนี่ย ดูดิ strike เขาได้ X ไปแล้วนะคะ ทีมของเรา กวางนะจ๊ะกวาง X ไปแล้วจ้า โค้ชจิวครับโค้ชจิว เรามาดูผลงานกันค่ะ ว่าหลังจากโค้ชแล้วเป็นไง ไปเลยค่ะต่อไป ฟางชนะแน่เลย ผู้ top form ของเราวันนี้นะคะน้องฟาง เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยวจะ strike รอบสุดท้าย แล้วก็มีท่าเต้นด้วย
ว้าว ไม่ strike ก็ต้องเต้นค่ะ เดี๋ยวรอดูนะ
เดี๋ยวนึกท่าเต้นก่อนนะ นึกท่าเต้นก่อน
จะซ้อมเต้นหรือซ้อมโยนก่อนดีคะ
เต้น
ควรจะ strike ค่ะ สุดท้ายแล้ว ไป
เดี๋ยวจะ strike
อันนี้น่าเต้นอะไรเนี่ย สุดท้ายนะคะ งานหยาบเลย
Wow.
ผู้ชนะคือพี่จิว 91 นะคะ ลองมาคือกวางนะคะ
วางได้เหรอ
ลองมาคือพิมพ์กับพี่พลอยเท่ากันเลยเย่ แล้วก็แพ้คนสุดท้าย พี่ทิพย์ค่ะ ผู้ที่บอกว่าเล่นเป็นไปไหนแล้ว
บอกว่าเขาบอก
ตอนนี้เราแข่งกันครบแล้วนะคะ ผู้ชนะก็คือเจจิวหายไปไหนก็ไม่รู้ ส่วนผู้แพ้ก็คือ <laughs> ใครเอ่ย ผู้ที่บอกว่าพี่เล่นเก่งมาก นี่ค่ะ คนสไตร์ของเราแล้วก็ผู้ชนะของเรา ผู้ชนะ ผู้ชนะนะคะ ของเกมนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เอเจนท์พิมพ์ Agent Tour ด้วยนะคะ ขอบคุณ คนที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย